ตอนนี้แดดเริ่มร่มแล้วนะทุกคนก็มาเดินดูใน หมู่บ้านไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรตรงนี้ ในหมู่บ้านบ่อคาตรงนี้ครับ สมัยก่อนน่ะหมู่บ้านเนี้ยคือเคยเป็นแบบเมืองท่า ที่เจริญมากสมัยก่อนแล้วก็เงียบไปพอช่วงโควิดนะครับเป็นบ้านแบบว่า หลังเก่าๆสวยทุกหลังเลยอะดูสิ เป็นบ้านไม้นะครับที่นี่เขาก็อนุรักษ์ไว้ เป็นถนนเส้นเล็กๆเดินเดินชมง่าย ชาวบ้านก็น่ารักนะเมื่อกี้ผมไปคุยกับร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยครับดูเห็นไหม บ้านไม้ แล้วก็มีร้านขายของมีร้านขายของเยอะนะอ๋อเจ้าแมวเจ้าแมว เมียวเมียว <laughs> ลูกแมว เมียว <laughs> นี่ทุกคนดูบ้านหลังนี้สิ เห็นไหม เป็นบ้าน ที่มีไอ้ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรนะ มีรากๆสวยดีเป็นเหมือนม่านเลย มาถ่ายรูปสวยดี ต้นนี้เขาเรียกต้นอะไรเหรอครับ ม่านบาหลีโอ้สวยเลยครับเหมือนม่านเลยอ่ะ <laughs> อืม ม่านบาหลีนะทุกคน สวยดี นี่แล้วก็จะมีร้าน ขาย น่าจะเป็นอาหารทะเลกุ้งปลาหมึกอะไรพวกนี้ครับ อยู่ในหมู่บ้านเลย ตรงทางเข้าหมู่บ้านอ่ะก็จะมีศาลเจ้านะครับ ชื่อว่าศาลเจ้าอ่านว่าอะไร <laughs> ศาลเจ้าบุญ บุญบุญเท่า บุญเท่า ศาลเจ้าบุญเท่านะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นทะเล เห็นไหมมีที่จอดรถนะครับเข้ามาได้ นี่ร้านกาแฟของเรา <laughs> มารอบสองแล้ว ร้านกาแฟ แล้วก็ จะมีร้านอาหาร เยอะแยะเลย มีร้านนี้นะครับแถวนี้ก็เริ่มจะเป็นแบบว่าเขาทำเป็นเหมือนแบบโฮมสเตย์เยอะแล้วเหมือนกันนี่แล้วก็อันนี้เป็นโฮมสเตย์ที่เรามาพักนะครับชื่อชบาเฮาส์ บรรยากาศค่อนข้างดี ประทับใจเลย ชบาเฮาส์เนี่ยเปิดไม่นานนะครับเพิ่งจะเปิดได้ประมาณ สาม สามเดือนน่าจะได้